ทุกคน เรนนี่มีเรื่องแปลกๆหลอนๆจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแหละ เรนนี่ต้องไปที่สตูดิโอซ้อมเต้นซ้อมร้องกันนะช่วงนี้ ที่สตูนะ มีทั้งหมด3ชั้น มีห้องซ้อมเต้น ซ้อมร้อง ห้องเรียน acting แล้วก็มีห้องทำงานของพี่ๆคุณครูแล้วก็ห้องพักผ่อน เรนนี่ต้องไปถึงที่นั่นหลังเลิกงาน ซึ่งเมื่อไปถึงก็มันมืดแล้วอ่ะ แล้วก็ เรนนี่ก็ต้องเรียนเต้นไปตอนมืดๆอย่างนั้นแหละ ช่วงนั้นก็จะไม่ค่อยมีคนมาเรียนเท่าไหร่นะมีน้อย แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ตอนช่วงพักจากเรียนเต้น เรนนี่ก็ออกมาเจอเพื่อนๆบางคนนะ แล้วเขาก็จับกลุ่มเมาส์มอยกัน ว่าเห็นเงาแปลกๆเดินผ่านไปที่ห้องน้ำ เรนนี่ก็เริ่มระแวง แต่ก็ไม่คิดอะไรมากนะ เรนนี่ก็กลับเข้าไปเต้นใหม่ คราวนี้ เรนนี่ก็ซ้อมอยู่คนเดียว แล้วระหว่างที่เรนนี่ก้มหน้าอยู่ ข้างหลังเรนนี่เป็นประตูนะ แล้วข้างหน้าเรนนี่เป็นกระจกเงา เรนนี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้า ผ่านประตูด้านหลังไป เรนนี่ก็ เงยหน้าขึ้นมาดู แล้วสิ่งที่เรนนี่เห็นผ่านกระจกตรงหน้า มันมีเงาคนเดินผ่านไป เรนนี่ก็รีบหันหลังไปอีกทีหนึ่ง แต่เรนนี่ก็ไม่เจอใครแล้วอ่ะ ถึงตอนเนี้ยเรนนี่ก็เริ่มหลอนแล้วอ่ะ เรนนี่ก็เลย กลับบ้านดีกว่า แล้วก็ตอนนั้นน่ะ เรนนี่ก็เดินลงมาจากชั้น3ลงมาถึงชั้นล่าง แล้วเรนนี่ก็ได้ยินเสียงตกอยู่ข้างบน เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เรนนี่ก็เลย เงยหน้าขึ้นไปดู ทุกคน เรนนี่เห็นใครก็ไม่รู้อ่ะ ชะโงกหน้าลงมาจากราวบันได แบบเนี้ย เรนนี่วิ่งหนีกลับบ้านเลยจ้า เรนนี่รีบเผ่นออกจากตึกแทบไม่ทันเลย เรนนี่ก็ กลับไปนั่งคิดที่บ้านนะ ที่เรนนี่เจอคืออะไรอ่ะ แต่ว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะเรนนี่ก็ต้องกลับมาซ้อมใหม่อีก เรนนี่ก็มา มืดๆเวลาเดิมเป๊ะเลย วันนั้นน่ะ ก็ซ้อมเต้นซ้อมร้องผ่านไปได้ด้วยดี เรนนี่ก็ปวดฉี่มากเลย เรนนี่ก็เลยจะเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังอะ ทุกคนเชื่อไหม เรนนี่ระหว่างที่นั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำ เรนนี่ได้ยินเสียงคล้ายๆคนเดินลากเท้า มาจากห้องน้ำผู้ชายที่อยู่ ข้างในเรนนี่เข้าไปอีก ซึ่งตอนแรกอะ ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยนะ ทุกอย่างปิดมืดเงียบมาก เสียงเดินลากเท้าแล้วน่ะ เดินผ่านห้องน้ำผู้หญิงไป แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ แล้ว เรนนี่ก็ได้ยินเสียง ถอนหายใจ ยาวๆเบาๆ แล้วเรนนี่ก็ได้ยินเสียงพึมพำกับตัวเองว่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหน แล้วเสียงลากเท้าก็เดิน จากไป เรนนี่แทบกรี๊ดเลยนั่งกรี๊ดอยู่ในห้องน้ำคนเดียว ตอนนั้นสาบานได้เลยนะ บนชั้นนั้นน่ะ ไม่มีผู้ชายสักคนเดียว แล้วเสียงที่เรนนี่ได้ยินน่ะ เป็นเสียงใคร เรนนี่รีบออกมาจากห้องน้ำเลย แล้วเรนนี่ก็ไม่เห็นใครจริงๆด้วย โอ้ย เรนนี่ แทบฉี่เล็ดอีกรอบ แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ใช่เวลาซ้อมของเรนนี่นะ เรนนี่ก็เลยต้องไปนั่งรอที่ห้องทำงานของคุณครูที่สอนเต้น เรนนี่ก็เข้าไปเปิดคอมแล้วก็ นั่งเล่นเน็ตก็แก๊กก็แก๊กไปตามเรื่อง เปิดดู YouTube ดูเต้นนู่นเต้นนี่ สักพักหนึ่ง จอ YouTube ที่เรนนี่กำลังดูอยู่ ก็ กระพริบ กระพริบ แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ เรนนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่า มันคงอินเทอร์เน็ตมันคงไม่ค่อยดี ก็นั่งเล่น อินเทอร์เน็ตก็แก๊กก็แก๊กต่อไป สักพักคราวนี้ จอคอมของเรนนี่ก็ยิ่งกระพริบ กระพริบหนักเลย แล้วอยู่ๆมันก็ดับไปเลย เรนนี่ก็คิดว่า เรนนี่นั่นแหละ เตะปลั๊กหลุดแน่ๆเรนนี่ก็เลย มุดลงไปใต้โต๊ะ จะไปหาปลั๊ก เฮ้ย ใต้โต๊ะปลั๊กก็ไม่หลุด แล้วทำไมคอมดับอะ แต่ยังไม่ทันที่เรนนี่จะได้คำตอบ คราวนี้ คอมมันก็ติดขึ้นมาเอง เสียงดังมากลั่นห้องเลย เรนนี่นะเริ่มสติจะแตกแล้ว เรนนี่นะ รีบมองไปที่หน้าต่าง ตรงม่านนะเรนนี่เห็น เท้าคนอยู่ใต้ม่านแวบๆด้วย เป็นขาผู้ชาย มืดๆ คราวนี้เรนนี่ไม่อยู่แล้วจ้ะเรนนี่วิ่งหนีออกจากห้องสุดชีวิตเลยเรนนี่วิ่งลงกระไดชั้น3กลับบ้านไปเลยอะ แล้วสักพักก็มี คุณครูโทรมาหาเรนนี่ เรนนี่จ้าทำไมเรนนี่รีบกลับเรนนี่เป็นอะไรเรนนี่ยังซ้อมไม่เสร็จเลย เรนนี่ก็เลยเล่าให้ครูฟัง บอกว่าเรนนี่เจอเรื่องแปลกๆมา ทั้งในห้องน้ำ ทั้งในห้องพักครู <gasps> คุณครูบอกว่า นี่เฮี้ยนมากเลยนะเนี่ยสงสัยคุณครูต้องทำบุญที่นี่ซะหน่อยแล้วล่ะ แล้วเรนนี่ก็ไม่ได้ไปที่นั่นอีก2 วัน แล้วคุณครูก็โทรตามเรนนี่แต่เช้าเลย เรนนี่คิดว่าสงสัย คุณครูจะโทรมาชวนเรนนี่ไปทำบุญมั้ง คุณครูบอกว่า อะไรรู้ไหม คุณครูบอกเรนนี่ว่า เรนนี่ ครูเจอแล้วแหละ ครูเจอผีของเรนนี่แล้วโฮ้ย มันไปหลอกครูด้วยอ่ะคุณครูเจอได้ยังไงคะ เรนนี่ก็รีบไปหาครูเลยวันนั้น คุณครู พาเรนนี่ไปที่ห้องชั้นล่างซึ่งเป็นห้องที่มีกล้องวงจรปิดนะ มีจอเยอะมากเลยแล้วก็มีครูคนอื่นอยู่ในห้องนั้นด้วย ครูไอ้พี่ที่คุมกล้องอ่ะเปิดกล้องให้เรนนี่ดู เป็นกล้องวงจรปิดของชั้น3หน้าห้องน้ำ ซึ่งน่าจะเป็นเวลาเดียวกับที่เรนนี่เจอ เงาแปลกๆซึ่งตอนนั้นน่ะก็ไม่เห็นเลยนะว่ามีใครเดินไปเข้าห้องน้ำทางนู้น แล้วจนกระทั่งเห็นเรนนี่อ่ะเดินเข้าไปห้องน้ำคนเดียว แล้วสักพัก ก็มีเงาผู้ชาย เรนนี่ว่าเงาผู้ชายนะใช่เลยแหละมืดๆเดินออกมาจากด้านใน <gasps> ว้ายเห็นชัดมากอะเรนนี่ขนลุกเกลียวไปหมดเลย เรนนี่หันไปมองหน้าครู ครูพยักหน้าให้เรนนี่ เป็นอันรู้เรื่องกันแล้ว โหย โคตรเฮี้ยนอะมาให้เห็นจะๆในกล้องวงจรปิดแบบนี้เลยอะ แล้วจากนั้นในกล้องวงจรปิดอะก็เห็นภาพเรนนี่วิ่งออกมาจากในห้องน้ำอย่างแบบสติแตกบ้าคลั่งนิดนึง คน มันไม่ใช่แค่นั้นอะ ตอนที่เรนนี่วิ่งผ่านไป กล้องวงจรปิดมัน ขยับได้อะ มันเลื่อนไปทางหน้าห้องน้ำ สัก5 วิ แล้วมันก็บิดกลับมาที่เดิม น่ากลัวมาก กล้องวงจรปิดยังขยับได้ เรนนี่หันไปถามครูว่า ครูคะครูคะ เรนนี่เจอจัดจะเห็นเต็มๆในห้องทำงานของครูเลยอะ คอมมันติดติดดับดับ คุณครูก็ตอบเรนนี่ว่า ครูก็เจอเหมือนกันจ้ะเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลย ฮะคุณครูก็เจอในนี้เหมือนกันเหรอคะ โอ้ยหนูว่าถ้างั้นน่ะน่าจะเป็นพวก ผีเดอะริงแน่นอนที่คลานออกมาจากจอทีวีแบบเนี้ย ครูบอกว่า ไม่จ้ะ ไม่ใช่ผีเดอะริง ไม่ใช่ผีคอนจูริง มันโหดกว่านั้นอีกฮะ ยังไงคะครู มัน บีบคอครูเหรอคะ โอ้ยมันโหดไปแล้วอ่ะมันเป็นผีอะไรคะครู คุณครูค่อยๆบอกเรนนี่ว่า มันคือ ผี แกะจ้ะ ฮะ อะไรนะคะครู มันคือ ผีแกะจ้ะ อะฮะ ผีแกะเหรอคะ ใช่จ้ะ มันแกะของครูเรียบเลยล่ะ หืม ยังไงคะผีแกะ คือ คอมครูที่มันติดติดดับดับเนี่ย ผีมันทำจ้ะ ฮะผีมันทำยังไงคะ คือ ผีมันแกะมันแงะของข้างในคอมของครูออกไป เกลี้ยงโบเบ๋เลย ฮะ อะไรนะคะครู โอ้เรนนี่จ๊ะไม่ใช่คอมครูเครื่องเดียวด้วยนะ คอมทุกเครื่องน่ะโดนแกะเอาของข้างในไปขายเรียบเลยจ้ะ อะฮะ คือตอนเนี้ย ครูต้องจ่ายอีกหลายตังค์ครูหลอนมากเลยเนี่ยอุ้ยอีผีบ้าอีผีแกะ โอ้แม่เจ้า ตกลง ไม่ใช่ผีดะลิงแต่เป็น ผีแกะเหรอคะ โอ้ยเอ้า สรุปว่าผีแกะของครู ก็คือคนในที่ทำงานเนี้ยที่ออกไปแล้วด้านกลับเข้ามาขโมยของ โดยการแงะเอาคอมไปขาย ทำมาหลายครั้งและไม่มีใครจับได้ แถมรู้ทางหนีทีไล่ในเนี้ยอย่างดีเลย ไม่มีภาพวงจรปิดจับได้สักภาพ แล้วก็ชอบมาเวลาเดิมมืดๆ ทุกคนก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นผีที่นี่เฮี้ยนมาก โหย เนี่ย เรนนี่นึกว่าเรนนี่เจอดี เจอผีจริงๆเข้าให้แล้วนะเนี่ย เพื่อนๆคะ มีใครเคยเจอ ผีแกะ ผีแพะแบบเรนนี่บ้างไหม ถ้ามีก็เม้นมาเล่าให้เรนนี่ฟังได้นะ ผีแกะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้เรนนี่ด้วยนะ เรนนี่ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย ฮิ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 